สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ตอนเด็กๆนะคะ แม่บ้านผัดให้กินก็ผัดแบบนี้แหละค่ะ ผัดแบบโบราณบ้านๆเลยนะคะ ตั้งกระทะนะคะ เปิดไฟกลางค่ะ ใส่หอมแดงซอย กระเทียมบุบลงไปค่ะ ผัดให้เขามีกลิ่นหอมนะคะ เหลืองประมาณนี้นะคะ ตักขึ้นไว้ค่ะ แล้วก็เอาน้ำมันที่เหลือนะคะ นำปลากะพงที่แล่หั่นชิ้นประมาณ 400 กรัมนะคะ ลงไปจี่นะคะ ไปกิวในกระทะนะคะ ให้เหลือง เหลืองประมาณนี้นะคะ แม่บ้านก็จะกลับแล้วค่ะ ใครจะใช้แบบว่าคลุกแป้งข้าวโพด หรือว่าแป้งทอดกรอบทอดก่อนก็ได้นะคะ แต่วันนี้แม่บ้านไม่อยากใส่แป้งนะคะ อยากทานแบบนี้นะคะ ทำได้เหมือนกันนะคะ แม่บ้านจะทำแบบที่แม่ของแม่บ้านทำให้ทานตอนเด็กๆนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่หอมแดงที่ผัดไว้นะคะ ลงไปผัดอีกรอบนึงนะคะ ไม่ต้องเพิ่มน้ำมันนะคะ น้ำส้มมะขามเปียก 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปค่ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสมะเขือเทศ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ชิมดูนะคะ รสชาติได้ตามที่เราชอบหรือยังนะคะ แม่บ้านจะใส่น้ำตาลเพิ่มอีก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ชิมดูอีกทีนะคะ รสชาติใช้ได้แล้วค่ะ เราก็ใส่มะเขือเทศหั่นนะคะ 4 ลูกค่ะ และแตงกวาประมาณ 3 ลูกนะคะ พริกชี้ฟ้าเขียวหั่น 4 เม็ดค่ะ พริกเหลือง 3 เม็ดนะคะ น้ำสะอาดเล็กน้อยนะคะ ตอนเด็กๆนะคะ แม่ของแม่บ้านก็จะผัดมีน้ำนิดนึง แล้วก็ทุกอย่างก็จะเปื่อยนิดนึง เข้าเนื้อเข้าน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาที่เราทอดไว้นะคะ ลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โรยด้วยต้นหอมหั่นประมาณ 2 ต้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลองชิมกันดูนะคะ ต้องลองนะ น่าทานมากๆเลยค่ะ แม่บ้านเชื่อว่าแต่ละบ้านนะคะ จะมีเคล็ดลับมีสูตรในการผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ต่างๆกันไปนะคะ เพื่อนๆผัดยังไงนะคะ มีเคล็ดลับอะไรนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดค่ะ เอาไว้พบกันเมนูหน้านะคะ